สวัสดีครับกับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ หยดกาวหยดกาวหยดกาว
ไม่มีละ
หยดไม่ให้น้ำเข้า
อืม
ดูเลยลำบากนะนี่ เนี่ย ใครได้ขับถือว่าสวยมาก แม่ง
ตื่นเช้ามาไม่มีอะไรหรอก เลดเยอะๆเหมือนเรา ของเรามีแต่หัวมันพอทนเยอะ
อืม
คนนี้มาละ
ถ้าใส่แคปเลตไปอีกก็ซวยอีกแล้วนี่ นี่นี่
เออ
ชั่วโมงหนึ่งไม่เสร็จหรอกเจ็ดต้องหันนี่กระจกอีก
แล้วถ้ามีอะไรนะพวกอะไรกับซากุระ
เอ้า
ตรงนี้ด้วย
ว่างับคลังนะ นี่หนูครับ นี่ นี่กว่าจะได้แต่ละบานไหม ไม่เงา ทำใจหน้าฝนจอดดีกว่าครับต้องขับ วิ่งแต่หน้าแรงพอ เข้าคาแคร์อย่างเดียวไปเนาะ
เออ
เออคาแคร์มันเช็ดให้เลย
ล้างให้ตัว
เข้าคาแคร์ดีกว่า
ตันแล้วนี่มาเอาอันนี้มาพี่หน่อยไม่เสริมขึ้น ตันเร็วเถอะวะ
โอ้ยโอ้ย ทำไม่พอเดี๋ยวไปซื้ออีก
เรียบร้อยเรียบร้อยบอกแล้วอย่ารับอย่ารับ อ่า พี่ พี่น็อกแล้ว น็อกแล้วไปดูอ่ะไปถ่ายรูปถ่ายรูปแบ็คเมย์ พี่เอ็กพี่เอ็กพี่เอ็กฮะถ่ายรูปรับแบบ อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
มันแกล้งหลับ
โอ้
ซ่อมรถ
แต่มันต้องทำเบรกด้วยคันเนี่ย เวลาเบรกแล้วมันนี้เนาะ
ดึง
มันสั่น
ดึง
ดึงด้วยสั่นด้วย
อยากเลย
พอไปแล้วซื้อของ นี่ครับ ก็ขอให้เมียมาเห็นนะครับ งานการไม่ทำครับหลับครับ
อะไรนะเวลาเขาให้นอนก็ไม่นอนนะฮะ
อืม พอถึงเวลาทำงานครับนอน
เวลาเขาให้นอนก็ไม่นอนนะฮะ
แกล้งแกล้ง
บอกกล้าท้อ กับแม่และพ่อ
ทำไมแต่พอเฮายังลำบาก สิ่ง
ที่ทุกข์เสีย
สิยาก
ก็สิบืนสิบืนสื่อตา เองดู
ตามจริงต้องล้างก่อนนั่นนี่ ยังไม่ปิดรูเลยมีรูอยู่เลย วิ่งดินไปหลุดเหมือนเดิม
ฮะ
หลุด
หมดเรือ หมดเรือแน่นอน
คันนี้น่าวิ่งหินเนาะ เหมือนใส่ต่อข้อให้มันเท่าจงอางเลยอะ
ใส่แค่นี้ก็ ไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดสิบสองแล้วนี่มัน
โอ้แต่แต่ยางเนี่ยเนาะน่าวิ่งเนาะ
เสามันสูงไง
เออแล้วยางยางมันยางดีด้วยไงเรเดียนเนาะ นี่แหละวิ่งสบายเลย ลายข้างหลังก็รถดัมซิ่งดินด่วน ดินระเบิดเออรถดัมซิ่งดินระเบิดเหรอ ช่อง <laughs> จาสุนอะ
รังสิ่งดินระเบิด
ดัมซิ่งดินระเบิดครับ เนี่ยชอบแต่อื่นพัฒนาขามาเนาะ ดูอะ แล้วเวลานี้มันมันแม่นี้ครับถ้าของผมมันไม่มีแล้วเวลาวิ่งเร็วๆมันจะแบบพับไปเลย แบบ อูพี่อันแบบพัฒนาแบบพัฒนามาแบบ รถผมนี่แบบ เป็นรุ่นรุ่นแรกๆเลย ไม่แรกหรอก แต่รถอูอูพี่อันนี่พัฒนามาได้ไกลมากครับ ยอมรับเลย หลายๆคันครับ พัฒนามาได้ดีสวย แบบ ได้สเปคอะสเปคของแต่งนี่อย่างกับรถภาคกลาง โอ้แต่ทำไมแก้มนี่เปลี่ยนใหม่ไหม ไม่กี่บาทแล้วไปชุบพันห้า ภายในก็ถามช่างนุแล้วครับก็ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยาวรูปให้ดูภายใน ว่าเนี่ยทำเนี้ยคือไหมภายใน ราคา ไม่รู้เหมือนกันครับเท่าไหร่แต่ว่าถามไว้แล้ว
ราคาไม่บ้า
นี่ ภายในครับ นี่เป็นไง เป็นเอ่อ หุ้มหุ้มหนังนะครับหุ้มหนังไม่ใช่ไม่ใช่แบบทำสีหรือว่าอะไรนะเป็นหุ้มหนังหุ้มงานมือครับ นี่เห็นไหม สวยไหมครับ ผมว่าสวยนะเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราเล่นเล่นลูกลายหน่อยมันก็จะสวยครับ แต่ถ้าเราเอาเรียบๆมันก็สวยเหมือนกันมันดูแบบเรียบๆหรูๆ วี ไอ พี ดีครับ หมดละ แต่ไม่ได้ทำเครื่องเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อน เดี๋ยวจะทำเครื่องเราทำเครื่องเสียงไว้ครับ เนี่ย สวยนะผมว่ามันดูสะอาดตาดีครับ อันนี้ร็อกกี้ทำเครื่องเสียง วี ไอ พี ครับ กลับบ้านแล้วเหรอพี่ ฮะ
น่าจะ
โอ้กินเสร็จนอนแล้วก็
ง่วงนอนไม่ได้นอนนะ
เป็นไรพ
นอนี่แค่สองชั่วโมง
ทำไมถึงไม่ได้นอน
แล้วกลัวจะจัดของร้านเสร็จกลัวมาตลาด
อ๋อ ไกลไกล ต้องเปลี่ยนใหม่เป็นน็อตเลดน็อตแบบไทเททองอะไรเงี้ยแต่เป็นตัวเลดเนี่ย สวยเลย ถือว่าทำบังฝุ่นมาได้ดีนะครับแต่ก่อนแต่ก่อนไม่ได้เอาเลดปิดอย่างนี้นะแต่ก่อนอุปยานจะเอาเป็นยังไงกาวดำหรือเปล่าเหมือนดำๆอ่ะเออเอามาเชื่อมติดเลยครับ เพราะว่าบังฝุ่นนี้มันจะสั้นอย่างนี้แหละเอามาเชื่อมติดปึ๊บ แต่ทุกวันนี้นี่ ถือว่าสวยนะครับแบบนี้เก็บถือว่าเก็บงานได้แบบค่อนข้างดีเลยอะสวยอ่ะ ชอบนะครับมันมันก็ดูมันก็ดูไม่รกตานะถ้าดูอย่างเงี้ย ดูสวยครับ มันมีเลดตัดดีแล้วก็บังฝุ่นใส่ได้สวยมาก ได้ทรง ตอนแรกว่าจะท้องช้างแต่นี่ไม่ท้องช้างแล้วครับนี่แหละ กำลังพอดีครับ ดู ถือว่าใหญ่นะบังฝุ่นเนี่ย อู้ห่างล้อเยอะไม่หนีบไม่เหยียบง่ายหรอกครับ แบบนี้ถ้ายกดัมก็ไม่ชนครับเพราะว่าโซ่ไม่ได้ห้อยเกี่ยว ถือว่ามีมาตรฐานมาก การใส่บังฝุ่น นี่แล้วมีเลดข้างหลังอีกนะเก็บงานเนียนมากครับ <laughs> เก็บงานเนียนแล้วพี่ ดูสิอันถือว่าโอ้
เห็นไหมเนี่ย
ฮะ
แป๊บเดียวคราบน้ำมันไหล
นั่นแหละเนี่ยมันเป็นสนิม เนี่ยคราบน้ำสนิม
อืม
เป็นไร เดี๋ยวให้ดูครับงานใส่บังฝุ่น อันนี้ใช้ขาเดิมเห็นไหม ถือว่าสวยนะครับ ไม่มีไม่ค่อยมีที่ติอะ การใส่กันชนก็นี่ จะเป็นเหล็กม้วนอย่างนี้เลยนะครับ สวยมาก เขียวเลย งานราวไฟก็นี่ครับ รอยเชื่อมก็น่าจะพี่อ่านเชื่อมเองก็สวยนะครับ จับกับหัวเพราะว่าจับกับราวไฟอ่ะมันจะมันจะแตกง่ายจับกับหัวทุกคัน ผมก็จับกับหัวเหมือนกัน ง่ายกว่าแล้วก็ไม่แตกด้วยเลดมันไม่แตกไง โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ